นี่ก็เป็นเช้าวันที่ 2ของพวกเรานะครับ เช้านี้ก็ดูง่วงๆกันนิดนึง
กินอะไรอ่ะ
กินไหม
ไม่รู้หอมๆไปดูกันนะ
ก็ไปดูกัน
ก็จะเป็นอาหารยามเช้าของเราวิชาทหารนะครับก็น่ากินมากเลยครับ ทราบไหมครับว่ามันคือเมนูอะไร
น่าจะเป็นต้มข่าไก่แล้วก็ต้มฟักครับต้มเลย
โอเคน่ากินมากครับแต่ว่าก่อนอื่นเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศก่อนการกินข้าวของนักศึกษาทหารไปกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันที่ 18 มกราคมซึ่งตรงกับวันกองทัพไทยของทุกปีนะครับวันนี้เราก็เป็นวันที่ต้องรำลึกถึงความกล้าหาญความเสียสละของบรรพบุรุษไทยในอดีตที่ได้แสดงถึงความเสียสละในเรื่องของการปกป้องเอกราชปกป้องชาติบ้านเมืองครับ
ครับและเราขอแสดงความขอบคุณต่อทหารไทยทุกนายนะครับที่ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อปกป้องประเทศชาติของพวกเรานะครับเพื่อสร้างความสงบสุขแก่พวกเราทุกคนนั่นเองครับ ครับและตอนนี้เราก็ได้เริ่มทำการเดินทางแล้วนะครับ
ครับเราก็เริ่มออกเดินทางไปยังศึกษาดูงานในเรื่องของประวัติศาสตร์ในพื้นที่ของเราครับ
ได้ข่าวว่าจะไปดำรงชีวิตในป่าด้วย
ใช่ครับตามโปรแกรมการฝึกของเราจะมีการศึกษาก็เหมือนกับเป็นการฝึกการดำรงชีพในป่าด้วยครับ
งั้นเราไปดูกันนะ
ไปดูกันเลยครับ
นะครับ
นะครับตอนนี้เราเหล่านักศึกษาวิชาทหารก็ได้มาถึงที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองพลทหารราบที่ 15 กันแล้วนะครับ
เราจะไปฟังประวัติศาสตร์อะไรในนี้จะมีอะไรมีอะไรมีอะไรเราไปชมกัน
ไปกันเลยครับ
ครับและนี่เป็นภาพบรรยากาศของภายในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองพลทหารราบที่ 15 นะครับ
แล้วก็เราก็จะนำพาทุกท่านนะครับไปรับชมและก็รับฟังบรรยากาศการฟังการบรรยายจากวิทยากรของเราครับ ครับหลังจากที่เราเสร็จสิ้นการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นะครับเราได้รับองค์ความรู้จากการศึกษาเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการของทางด้านสถาบันพระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ในพื้นที่รวมถึงความรู้หลายๆด้านอีกนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปไหนต่อครับ
เราจะไปยังสถานีดำรงชีพในป่านะครับเป็นการแบบทำอาหารกองป่ากองไฟ ไปชมกันครับ
ครับไปชมกันเลยครับ
เอาละครับนี่จะเป็นการเข้ากิจกรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เป็นการเสริมสร้างการเรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับมี4สถานีด้วยกันนะครับก็เราได้รับความรู้มากมายเลยครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำยาล้างจานการขยาย EM แล้วก็การ
หมักปุ๋ย
หมักปุ๋ยใช่ก็มีอีกหลายกิจกรรมเลยครับที่เป็นกิจกรรมเสริมในวันนี้ครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราก็จะเดินทางไกล
เพื่อไปยังจุด
สถานีดำรงชีพในป่าครับ
ครับและตอนนี้เราก็จะเดินมาถึงจุดวิชาการดำรงชีพในป่าแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะดำรงชีพยังไงในป่านะครับ ก็ถึงเวลาตอนเที่ยงแล้วนะครับ เป็นเวลาที่ เรานักศึกษาวิชาทหารเนี่ยต้องมานั่งทำอาหารเองนะครับ เราไปดูกันว่าเขาทำกันยังไงครับไป
ครับหลังจากที่เราได้เสร็จสิ้นภารกิจวิชาการดำรงชีพในป่า แล้วก็ได้ฝึกการทำอาหารในป่าครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเราก็จะไปไหนต่อครับ
เราจะทำการเดินทางกลับไปยังหน่วยฝึกของเราที่เดิมนะครับ
ครับและหลังจากที่เราได้กลับจากสถานีวิชาการดำรงชีพในป่าครับเราก็จะเข้าสู่ในกิจกรรม ในหน่วยฝึกของเราครับ เป็นกิจกรรมอะไรนะครับ เป็นกิจกรรม ความคิดของนักศึกษาวิชาทหารครับจะเป็นอย่างไรนั้นก็ ไปดูกัน
ครับและนี่ก็เข้าสู่ช่วงกิจกรรมในภาคค่ำนะครับ ในกิจกรรมภาคค่ำของเราจะมีอะไรบ้างนะครับ
จะมีการบรรยายประวัติศาสตร์ในพื้นที่ท้องถิ่นครับ เราจะได้รับเนื้อหาสาระอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ไปครับ